ม Week, source, so. ่เพียงเทเรย์กัจมพอดีวิชกาลมังโงน้าขับตัวลากไถ้เดชกาลมังโงจมพอมุ่งตานามาพิม์สันิทีรูดีมิชัมงชวนยั่เซนิฟเฮนิจีนามิชานเก่อนตั้งต่สามนาฬิจงเลิกบุกงานโจ้พูดาเก่งมากกตานาจงมานี่ไม่อยากคุ่มขมามายเลพักการมุกลงวาราซุปมเรนาเช่นพรองเยังไงมุงชวยกัก่ที่นั่งปุกรเดไปว่าใส่เลมเรกตากระสับกระสับยังไงช่างกา มุ่งสวาสีเลิมนี้ลหวอยม่จ่อคริสสังไห่พักกันกินรำชาเนี่ยลำเพมมุ่งตามเดินยันอะไรจงเลกาบุกง่ายม่จ anyway. ่อพุดเอกินวังกตานาจงมานีเมียครึ่งหนมาใอม่เลยุดเอกินวังกตานัทเสวยจงนี้คันจงเลกาบุกนี่จ่อเสียชังกาสิงกันขันมุ่งตดวนี้ง่ายม่จอจงมาหนีก็จงเลกาบุกด้วยชาจงดุงตัวเดียรำกินรมชาเนสุนัย ဆောင်ရှင်ခင်နာဆောင်အဆွေအချောင်းအပိုင်တန်ချောင်งงးလေကဘုတ်နိဖေလုံရိုင်းဆန်းတဲ့ခန္နာကလန်တာအင်ဂျွိုင်းမကြောမရခွမ်တောငိုင်းရေလမ်ပူတောကင်ရမ်ရှာလငိုင်းဆူနိုင် ตจน no ิงก็เส nice ียจออมาอนตัวการงานเพราว่ามันนตัวมุงมีใช่ไมมุ่งพ่อยดีมุ่งจาะไกโดมันอะไรก็เจอจังหวจังมานีคุณนั้นอแต่รับวาหนุมเลช่วยก็สุยอคุณนักขมไมุ่งเออสิมแทีมันสุยอคุณน้มันจคนนั้นอนยจังไลอ่างโมดอามุ่งจริงย่างแค่ยังก็ได้คัณกโถมันต่เ็สุยอคุณน้ิดลามุ่งเรียนจอช่องชินหนนะเลยยิงามาเลยกับุกินพันคมแพลับมันมงาเทตได้ตน จงมางกาวลูลามาเอเรติมลอมลองกองลุมรีไลเรเฟซุนายเบดิมงจูตไดอูงอเซตมอยะเดโปเตซเซซูยอนอาซีจอลมาซาติเบดิมงงาตองเจลอลอกนายติซูยูเฮอแอนไทฟายด์วอลตี้จงมากนูกวาณีโกมจินามเรกบาเดนาไลกาบุคมารีนามดูกโลมาเอเรติมตุมทรูตอยมาโจกินรากดาไลกาบุคติงซานีตัมนาฟีไลเรติมยาดุคราคุมครานนูเชเรลัมเชลูไอ ไนนาคามซิงเลกาบุ๊กนิมุงปูดอกินราโคนตุเดเมจองกาวโกมจินามเรกบาเตนาเถลางายละมเจลุไอซองซนิงนิชาอซูยาจองซาอเปเตนมานิเฟจองอเปชินิซังกจีกอนละทาซังดูคราจองเลกาบุ๊กเชคามซิงเลกาบุ๊กบอเปนเคดานเปดานเชเคเพียดนิเฟกะลังตจอดาเรเรติมตานิงโกงงายมาซามุงเรปูดอกินวังกตานามุกลมนิซางกาเมเรกทองนิเดดุครา 쩡လုံးတဲမာနီကလည်းကရုံရဲလည်းမယ်จอမရခွမ်ငိုင်းရှာ nga စီမွမ်းနေမုံခွန်ပတိုင်ရိုင်းလိုင်းအုံသောရှလေလာလည်းမယ်จอစီမွမ်းနီမုံငိုင်းမဆာတဲ့ဒူငိုင်းလမ်ချေဒူဟိုင်ပူတော်ကင်ရာကောခွန်လာမတုတ်မခိုင်ယာကေကင်ရာလိုင်းရိုင်းနာခါတုံငိုင်းရှာ nga နနမ်တာဒူစကိုဆာ nga ငိုင်းကင်ရာခနဲ့လမ်チェန်သန်ရိုင်းရိုင်းနာသောဝါသောဆာလမ်သမှုန်မရခွမ်ငိုင်းရေ พักกันมุกหลงวาราจุปเรนาเพียงพร่องเย็นไงมุงชวนก่อที่นงบุกาเตะไปห่าเสียร่นำลิงเจอัติเงลูพร่องเคยเย็นไงวาราซุมเรมชานิโกยินำจ่าเต็นนำกระทามตุนงานามจูมียากษ์งาไวมจ่อกินรามิชังเขามีสอิตาชิมใส่ชนิก่อนที่นงบุกอันตาเตะไปว่างาเสลามสุนัยพร่องเคยเย็นเอลโดสตาลคองจารมนาไวพัง ပြမစာဇီမဝါးအတန်လမန်ချင်းကိုစုံရှိတဲ့ရမ်ကိုဘူကားတဲ့ပိုင်ဝါငါဆိုင်ရတဲ့ရှိမဒုမ်လာမတ်တူမတူခရစ်စန်ရာရှဲမေဂျာစေငါငိုင်းနေပြရှိမလာမတ်တူဂရုမြနာပေဖီရှင်ငါရီလမ်ဝါရာဇုကင်ရာမရှာတဲ့နီတဲ့ပိုင်မရှာလငါးဆိုနေငွေရည်ရရောက်လာပြီးဆိုတော့ကျွန်တော်မပြန်လာလို့ကလည်းမရတော့တောတောင်တွေနေရာမှာလည်းကျွန်တော်အရင်ဒုက္ခရောက်နေကြတာတောတောင်တွေရုံစိုးရကျွန်တော်ပြန်ဖို့ ကောင်းနေတည်တဲ့သူတွေကလည်းရှိရအခုချိန်အောင်တနက်တိုင်းလည်းမကြားရအောင်ငြိမ်ရည်တွေတော့အကုန်လုံးကတော့ပြန်လာနေကြပြီတချို့ဒီမျိုးခွဲအောင်ထွက်ပြေးသွားတဲ့သူတွေပါတယ်လန်ကီအခက်ခဲပြီးကြောင့်ကျွန်တော်ပြန်လာဖို့ခက်ခဲနေအောင်လိုရှိတယ်ဖြံပစာတော့မကျော် master prodecon pronco in y taking ramshani ကဖြံခွေရနေလေတော့ noway temran ลู้ไหมชาวมจูมิสังวารายชางกาลูกาเพ่หม,มุ่ไม่พินอเลจัดเฉลี่ยลังโตงายมิทาเริ่มไปนา่ามิชาคิงมิจันทรารงางวารสุขกินรำชานิโก้นึ่งมลินกจาชรากรันนาะชิงบีงายช่างกาอินัมจาชาหนึ่งมลิงกจางานนาะทัดเลยนามจูมิอยากงไงมิจูกินรำชางเขาก,ะก,ะกะ็อสัมเดชนาผู้ก้าวเทใบวายเรียลัมเพกกระทับเฉลือ มานียพาจีลัมคำจาร์ลัมเช่ไอนชรามลูมิชากอนคอดอเดนกลูทาไม่อยากคุ้มว่ามายม่จอเสียงอ่างไงนี่ก่อนอาศรมทีานาเพิราชรองค์ไอลัมสุนัยแลาว่าเซฟิวริชตาชิกรุยาชน่าเดชคิมสุมดราม์าวาระซูมเรเกจากษัตรปอยพินไอลัมอุงไกชาเมียมเพียนจับก่อเจ้าไฟตามบุญดิเช่ปมจะใครกษัตริยไว้ยม่จออาสากคุณนสินเดนิงเรียชดังเลืยะปรังไม้งอไอวา อาักซีสมวยไรนาต่าลังไงวันครูมาได้ช่างกานั่นต่างละครมงเทนซาวไวเร็มไต้ซนเรมบงลีเชปมจักรคราเกษตรไม่จอกินรามชาล้มมะลงกอคริสสังนามาชดาโปรติโกนพรงกวยในลำกลัวไวมงเร็มยิงอุจจอนาคับร้าไม่จ่อพักกันหมุกลงวารสุเมริโกดมสูเทงาอุลเวนี ล็สีสมหายเวาระสุมเรนาตุมสูทีเงาเลยนิชามิงเจอนนักกระงไงไรน่ะกินรามชาเนียริมได้ตุมสูเงาเลยลองสาวกรุบินสีมาสลามเจลุไวกินรามชานีก็พียพมาสามจอนน้ำมลนงาจ้าพรองกวยง่ายแจนมืกจ้างงมงายตุมสูทีเงาเลยนิกมิจตาดรัมก่อนพังนาะยานาสุมากัะพร้าน้าปินงง่ายลามงเจลุไวตุมสูทเงาเลยกจีกบาลลตาอิชาเตกัะพรานาปิ้งง่ายไรนา ยูโครเมตีไอซอนรีပြနေဖ ான் စဆာစတ်စီမတဲเรလာပါရတ်ကင်รามရှာနေချေနိချပိုင်ကင်รามရှာလงိုင်းကိုစ unay จีดีอะအကုံဖြစ်နေရကြောင်းဖြစ်ရင်မလို့ဘူးအကုံတေးတယ်တိတ်မလုရှာတိတ်မလုရှာတဲ့နောက်ရေရှားကြတယ်ပြီးတော့ခဏလောက်ကြရင်တေးတယ်တခြားလက္ခဏာတော့မတွေးဘူးလေကြောင့်နာလားဒီလေပြတ်တာလားတော့မသိဘူး दमसुमसमसाशीचान ngai warasup kenramshani thungde thungte bai khuram jai tumsu che ngauloi ni yompon khinglam ngai kon ya chenbin ngai ming je ana machau starmel mantha tumsu che ulai khonsa thram sima sailam sunai pemsa machau master prode kon prong koyen ngai warasup kenramshani ko starl kong thramna wai phang pemsa sim ngai ajen lamman thingko sumchi thram ko nda de bai wanga sailam lutu che luwai ทงกตาสิมวลโลทำขาดนู่นมัจ้อศิตามงาลมันมงสาบองชามเมรยัยชิลังไงซีสมวยลำนี่ามาันในงานลู้สียาในไงเจนดามยาก่อนเย่ีพีเอ็นเอ็มก็สุดนัยเขยงของคุณมังานหนึ่งจันวาริศตากรจนรตาพลังายยาชนิดูคราพีปีเอนมก่อนและคาจะไปดำรมทากขคินใจจะพันทาไรัิลังไงดูคราซีส,สมวยมงเร่มลว่าเซมิศตาา วูปูทองก็ปุ่งมามงาชิละคของกาเชทองดำมังานิงคราดครูไมซีดียมจงอุบชรันมุกปามิมมินตังกทองกระตาคำจารำคนเดจังไลำลู่ไมิจอไซลัมโบนดาซีซุมวายรรเชซีซุมเอมิชานัปัดมเรชิลลง่ายงวยจะพันทะโลไมมงเร่มจงอุบชรันมุกปาตัวมิมมินตังกทอีอาาลำ่มิจอซีนดาซี่ายรีเออนามาชิลง่ายวเจน เชิงการสีรุ้งเจสีอาคังพิวายไรเดมทองอุบนีกอนอาคังอุจอยมืจอสีบางง่ายแจนใส่ลำโบนะ่าสีสมวัยเร่ลำปิปปี้แนเดียมกอสุนัยยามามงตันนาะทองนีชาคำจาร์ลำกอนละจังไงลำอส้มลุ้ยมืจอมองมุสาบงมือชาเชพนทองมืชานิโกอนันนายโยกาปีนในแตนสีสีอาคังอุลุยมืจอมีก้นอันนาลุยนีกกเราวส่งนาะนสีกิงไงชา อาศักโจเกาไรจุคราบพินไงเร่ลามพ์พี่เอ็มก็สุนัยเราว่าแสงของคุบรีนิชาะกอคำจากลำคนจังไงลำอสบลุยมจอสีสมหวมงมราบงมชาเมรคนลูกคองาวัยไรน่มันเลตาคิงบังตจูอุซาเต่าตา zoom ยหมองมงทองกระตาสีสมวเรเมริกดากศพเว็บพิน i งฉางกา มุ่งช่วยศีลธนี้โลกว้เมอคริสต์สังเวยพักกันกินนมชานี้ล้วเพีมุ่งดำเนินงานนั้นพักการลงเสงกินราดมียนวพรรณนี้ดูช่างไว้พังกันมุ่งช่วสีลสุเมนีนงาไว้เรีนนาคริสต์สังเวยลันี้มุ่งโลกไว้เพืกินนมชานี้สุนัยแลว่าไซมิตาคุณสิณิยานิพักกันกินราดมียนเพรรนตับเถียงพองพมตับนี้ดูช่งไว้พังมอกินราดผิวพรรนทุ่งไงเรียชะปงนี้ตบังกตาลงเสงถวยจากนี้เพืวันนัดเชนั้น พมันแทะครูใม่กินรำชานเพศสัตย์ไอเมเรียกตาคันม่ชากรได้เจื่ชาสัตครูใม่นี่แทะม่ชาไงเมเรียกท่องนี่ได้ดูคราเกษตรป่วยบินไงเร่ลงขังเมเรียมากเาโมวันลีมเรียเด็กชนิดกุลน่าดรามียนเพียนตับเด็กเคไอเอนี่เกษตรป่วยบินไงช่างกะหลังนักป่ากับไปม่เจอกินรำชานี่มันดูชิมลุ่มลำไงงานนะลงขังกินรำชาไงมิชนาข่วสื่านเด็กสุนัย các ông cũng dùng chung mu để khi sang ra lập cái chế mà sẽ dùng chung mu của ngã xe để làm để tổ của để năn theo chúa nam ông, các ông có thay giúp thì các ông có thay giúp chạy của na thì năng ra bản như giúp vậy, các ông နာနာကဘာကပလမ်နီယမချောရှိမလုမိုင်ရှရာခုနမ်စတွန်ဒိုင်ဖြန်ဒဘန်နီမုံရှိမလုမလမ်ငိုင်းမချောခရစ်ဆာငိုင်းလမ်ဆုနိုင်ငကောကိုကဆတ်ပွေးဘင်ဝါနဖခရဒမချောကကလုတ်တေဖုံကိုယန်ငါမအေရဲချေတိုင်လုတ်နီဒေဒူခရာရှိမလုမငါဆလမ်ဆုနိုင်အိုးပူရှောင်းဘီရဲရနေတိုင်ဘွေးယမဖြစ်ဘူးပူသွါရှောင်းနေရတိုင်ဘွေးယဖြစ်ဆူရောဘဘနောတီပီဆူရီအနေနဲ့ရတော့ဘူး ယုံစံကပြူပြီးမှစိတ်တကြတယ်အပိုင်းတွေတော့အများကြီးရှိရောတိုင်ပွဲကမေရာတိုင်းလူလူပုံလာဖြစ်တယ်ဌနာဖြစ်တယ်ဖြစ်တာဆိုတော့အားလုံးအလုံးမိတ်တွေလက်မိတ်ဆိုပုံတော့စာဝန်ကြီးရတော့ပြေထူးကိုပြောစရာမလိုဘူးကိုတို့ကစောက်တော်တော်လေးကိုချက်တာပါညံဖြမနီဖကန်မရတဲ့သူဆောင်ဝိုင်းစတမီနမန်ပုံယံရှုံးတိုင်းအန်တကပဝိုင်းလန်နကဘခပိုင်ဖြမန်ကတာစတ်ခရမဲချမရာကတာစတ်ခရမဲမုံရှွာမရေမလီရှိဒရမ်စီဆုံဝိုင်းရေချခရနီမလူဝိုင်းနီလောလောငါဝိုင်းရေ ညမ်ချက်မှန်トゥ आइदेन 람ကောမူအိမုံရှွမ်းနိဖက်ကပ်ဆဒိုင်ဖြမှန်ခောမိုင်람သတ်ခရုံဒိုင်မုံရှွမ်းနိယမိုင်မန်းမူအိチェပ ோம் ယမ်ရှရုံဒိုင်အင်တာကပေါအေမချောမရှာစီဆုမိုင်မရေခုန်မငါငိုင်람チェလုနမရေကတာနာ람နိချာကရာဥဖုန်နိကလောဒိုင်ငုဖက်င္ချိုင်သတ်ခရုံဒိုင်မိုင်မန်းနိကိုရှီလငိုင်တုခ ్రా ငိုင်မုံရေယာတန်သမှုန်ဖြမဆာလာဂျာငာဒီင္ယံရိုင်းနမြမ်ချက်တပ်チェခေအေကေဘဒီယပုံးဖုံးတပ်နိ ก็สัตว์ป่วยบินงายดิ่งยังไรนะ่ะการสื่เมียนเพียงผิวหักของคนมงุมงมวันนี้กินระไรชนิดกุลเงินดรามหลังนักบากับง่ายเรนะ่อแล้วว่าใช้มีสตาเมริยาชนิดเมียนเพียงพองพองดับนี้ก็ม่ใช่น้าพักการลำดิ่งยังเพียงมันทุไวไรนะ่ะเมืสตาคุณสัญญานี้พักการกินอะรเด็ดลูดูช่างไวเร่แต่พังลองของังเรนนะ่ะบุ๋มซาพงกีจงก็ตับจะขัดง่ายมนะึงเร่ မိစ္ဆနာညစ်ချာနေတာတီဗီချီကလမောင်ဖက်ခပ်ဒန်းနိုင်နှုတ်ဝဖြောင်းနေရောငွေပြောခမ်းစာငါမြက်ကတော့